สวัสดีครับ FC วันนี้กานต์ บ้านนา 95 นะครับ จะพามากราบขอโชคขอลาภนะครับ กับศาลเจ้าที่นะครับผม เป็นศาลใหม่นะครับ FC เมื่อวานนี้ผมมาเจอแล้วนะครับ แต่ว่าวิดีโอผมมันตัดนะครับ กล้องมันเต็มมันก็จะตัดนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ถ่ายทำ ผมก็เลยกะว่าวันนี้ผมจะมากราบขอโชคขอลาภกับศาลตะปู่นะครับ FC นะครับ เป็นสถานที่ นี่นะครับ เป็นอาศรมร้างนะครับ เป็นวัดร้างนะครับ FC เป็นสำนักสงฆ์นะครับ สำนักสงฆ์ร้างนะครับ FC อยู่ตำบลสุรนารีนะครับ เดี๋ยวเราไปกราบขอโชคขอลาภกันเลยนะครับ FC นะครับ นะครับ FC นะครับ เดี๋ยวเรามากราบขอโชคขอลาภไปพร้อมๆ กันนะครับ FC เดี๋ยวไปเตรียมของมากราบไหว้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ FC ช่องกานต์ บ้านนา 95 เดี๋ยววันนี้จะพามาขอโชคขอลาภกับศาลพระภูมิเจ้าที่นะครับ FC เป็นสถานที่วัดร้างนะครับ FC เดี๋ยวเรามากราบขอโชคขอลาภไปพร้อมๆ กันเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องกานต์ บ้านนา 95 ด้วยนะครับ อธิษฐานไปพร้อมๆ กันเลยนะครับ FC นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ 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 เดี๋ยวเรามาเสี่ยงจับเลขธูปไปด้วยกันนะครับ FC อธิษฐานจิตพร้อมๆ กันเลยนะครับ ได้มาแล้วนะครับ FC เดี๋ยวเราไปจุดกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปส่องดูภายในศาลนะครับ FC ว่าเราจะ เผื่อเราเห็นเลขเห็นอะไรนะครับ FC เนาะ เดี๋ยวเราไปส่องดูนะครับ ใครผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอให้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะครับ FC เป็นศาลแรกนะครับ FC นะ เป็นศาลแรกผมมาเจอศาลใหม่นะครับ FC ฝากขอโชคขอลาภนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามได้เลยนะครับ อธิษฐานจิตขอโชคขอลาภไปกับศาลเจ้าที่เจ้าทางนะครับ ณ สถานที่วัดร้างแห่งนี้ได้เลยนะครับ FC เป็นอาศรมนะครับ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนั่นแหละครับ นะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องกานต์ บ้านนา 95 ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปส่องเลขกันครับ FC ไปลุ้นเลขธูปกันนะครับ วันนี้ขอเลขธูปอย่างเดียวนะครับ FC นะครับผม วันนี้ช่องกานต์บ้านนา 95 นะครับ ก็ได้เตรียม ผลไม้รากไม้นะครับ ยาสูบน้ำแดงน้ำต้มนะครับ น้ำปานะนะครับ มาถวายนะครับ กับศาลปู่นะครับผมนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ข้างในศาลนะครับ เป็นศาลใหม่นะครับ FC นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องกานต์บ้านนา 95 ด้วยนะครับ FC นะครับกราบขอโชคขอลาภขอพรไปด้วยกันเลยนะครับ FC มันผมจะเห็นเลขใน FC นะ FC แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ เลขที่อยู่ที่จั่วปู่นะครับ FC นะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่นะครับ สาธุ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  ใครผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะครับ กับช่องกานต์บ้านนา 95 นะครับ เป็นศาลใหม่นะครับ FC เป็นศาลใหม่นะครับ ครับ FC ครับขอโชคขอลาภขอพรไปด้วยกันเลยนะครับ FC นะครับ นี่นะครับ FC เป็นตัวเลขอะไรครับ FC เหมือน 028 หรือ 078 นะครับ FC นะครับ 028 028 หรือ 023 FC นะครับ FC ลองพิจารณาดูนะครับผม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ FC นะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ใครผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะครับ FC นะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนร่ำรวยเงินทองครับ มีโชคมีลาภนะครับ FC สาธุสาธุสาธุ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องกานต์บ้านนา 95 ด้วยนะครับ FC อันนี้ก็จะเป็นบริเวณศาลนะครับ FC นะครับ ด้านหลังศาลก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับ FC นะ หมู่บ้านตีกำแพงกั้นนะครับ FC ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นเพียงสื่อกลางนะครับ ช่องกานต์บ้านนาเป็นเพียงสื่อกลางนะครับ สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2568 นี้เท่านั้นนะครับ FC นะครับ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะครับ จากช่องกานต์บ้านนา 95 นะครับ เป็นผู้นำเสนอคลิปวิดีโอนะครับ สาธุ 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 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องกานต์บ้านนา 95 ด้วยนะครับ FC จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ FC นะครับ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะครับ ใครผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ สาธุ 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 เลขธูปตัวแรกเป็นเลข 6 นะครับ FC นะครับ สาธุ สาธุ นะครับผม เป็นสำนักสงฆ์ร้างนะครับ FC นะครับ สำนักสงฆ์ร้าง อยู่ตำบลสุรนารีนะครับ FC นะครับ ก็มีต้นไม้ใหญ่นะครับ FC นะครับ ต้นไม้ใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นโพนะครับ FC นะ ต้นโพนะครับ ข้างหลังผมก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่นี่ครับ FC นะครับ หน้าศาลเนี่ยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องกานต์บ้านนา 95 ด้วยนะครับ FC จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขแนวทางเลขธูปกันเลยนะครับ FC อย่าไข้อย่าจน ร่ำรวยเงินทองนะครับ มีโชคมีลาภนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับ ทำการสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จนะครับ ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องกานต์บ้านนา 95 ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ FC คอมเมนต์ให้กำลังใจกันมาได้นะครับ FC นะครับผม เหมือนจะเป็นเลข 1 ครับ 601 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะครับ 901 ก็ได้นะครับ FC นะครับ ขอให้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะครับ FC นะ ใครผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอให้มีโชคมีลาภถูกรางวัลที่ 1 กันทุกคนนะครับ FC สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2568 นี้เท่านั้นนะครับ FC ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ ช่องกานต์ บ้านนา 95 เป็นเพียงสื่อกลางนะครับ นำเสนอแนวทางเลขธูปนะครับ ขอโชคขอลาภนะครับ ศาลใหม่นะครับ FC เป็นศาลใหม่นะครับผม นี่นะครับ FC ขอให้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะครับ มีโชค มีลาภ มีเงิน มีทองนะครับ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจนนะครับ ใครผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอให้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องกานต์ บ้านนา 95 ด้วยนะครับ FC นะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ FC เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สาธุครับ นี่นะครับ FC นะครับ ที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอให้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะครับ FC นะครับ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน ร่ำรวยเงินทองนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ มีโชค มีลาภนะครับ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน ร่ำรวยเงินทองตลอดปีตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ